แต่อาจจะถ้าจะอันตรายก็อันตรายตอนกลางคืนเนี่ย
ช่วงนี้ช่วงเวลา6 โมงกว่าๆนะครับ แต่ตามภูเขาก็จะมืดนิดนึง
6:20
เฮ้ยอุดหูไว้ก่อน เรียบร้อย ตกลงออกนะครับ เห็นแล้วนะครับ ฮะ
เฮ้ยนิกรทำไมไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
ร่วงแต่ไม่ทะลุไม่เข้า
ร่วงแต่ไม่เข้า
แล้วนี่ใช่ป่ะเนี่ย เรือที่เคาะ
นี่อะโดนเออ
ไม่ใช่
นี่ เนี่ยใช่
ฮะ
เนี่ย
โดนนี่เลย โดนนี่ยังไม่โดนขวดยังไม่โดนขวดนะครับ
มีลูกก็เอ็ม
โอ้ลูกมีสองลูกอ่ะ
นี่อะโดนเนี่ยทำไมไม่โดนเนี่ย
ฮะ
เนี่ยพี่ผมอัด
โดน
เออเฮ้ย
โดนแต่ไม่ทะลุ
ไม่เข้า
แต่จริงๆแล้ว